คิมเบอร์ลี่แซบอีกแล้วกับชุดว่ายน้ำวันพีซขวานอกลึกแค่ท่าเดินขึ้นบันไดก็ทำเอาหลุดโฟกัสสวยแย่งซีนวิวเต็มๆทำเพื่อนๆแห่แซวน้องส้มซ่า อวดความแซ่บแบบไม่ทิ้งช่วงนานจริงๆสำหรับนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่แอนเทียมศิริที่ล่าสุดเพิ่งจะแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนที่เกาะสมุยกับหวานใจพระเอกหนุ่มหมากปริญและแก๊งเพื่อน และในทริปนี้คิมเบอร์ลี่ยังคงไม่มีแผ่วอีกเช่นเดิมหลังจากที่ออกมาปล่อยภาพความเซ็กซี่แบบรัวๆในชุดวันพีซสายเดี่ยวขวานอกลึกพร้อมกับกางเกงขาสั้นสีขาวงานนี้เราเลยได้เห็นหุ่นสวยๆของสาวคิมแบบเต็มตาจนเพื่อนๆแห่กันเข้ามาคอมเมนต์แซวกันเป็นแถวเลยว่าน้องส้มซ่าและบอกว่าไม่ให้เห็นเกรปฟรุตซึ่งเป็นรูปผลไม้ที่เป็นลายของชุดเลยเห็นแต่แตงโมซึ่งสาวคิมก็เข้ามาคอมเมนต์กลับว่าแค่แสงและเงาเท่านั้นจริงๆ แต่ที่ทำเอาคนโฟกัสสุดๆก็เห็นจะเป็นภาพที่หนุ่มหมากลั่นชัตเตอร์ภาพสวยๆให้กับสาวคิมกับท่าเดินขึ้นบันไดเพราะความเซ็กซี่ของเจ้าตัวนั้นแย่งซีนวิวสวยๆไปเลยล่ะค่ะแถมท่าโพสยังเลิศสุดๆจนละสายตาไม่ได้เลยจริงๆ ขอบคุณข้อมูลภาพจากคิมมี่ คิมเบอร์ลี่นะคะและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ